เจริญธรรมสำนึกดีค่ะ ข่าวความเคลื่อนไหวแพทย์วิถีธรรม และพรรคสัมมาธิปไตย ระหว่างวันที่ 4 ถึง 11 สิงหาคม 2566 มี 3 ข่าว ข่าวที่ 1 ค่ายสุขภาพแพทย์วิถีธรรม กสิกรรมไร้สารพิษ เศรษฐกิจพอเพียง ณ สวนป่านาบุญ 1 ดอนตาลมุกดาหาร ระหว่างวันที่ 11 ถึง 17 สิงหาคม 2566 อาจารย์หมอเขียว ดร.ใจเพชรกล้าจน และจิตอาสาเครือข่ายภาคอีสาน รวมพลังบำเพ็ญตามนโยบายพรรคสัมมาธิปไตย ส่งเสริมการสร้าง อาหารไร้สารพิษ ชีวิตสุขภาพดี มีเศรษฐกิจมั่นคง มุ่งตรงพลังงานพึ่งตน สร้างคนให้สังคม จัดกิจกรรมค่ายสุขภาพแพทย์วิถีธรรม กสิกรรมไร้สารพิษ เศรษฐกิจพอเพียง หลักสูตร 5 วัน ณ สวนป่านาบุญ 1 ตำบลดอนตาล อำเภอดอนตาล จังหวัดมุกดาหาร มีผู้เข้ารับการอบรมลงทะเบียนแบบพักค้างทั้งสิ้น รวม 30 ท่าน จิตอาสาเครือข่ายภาคอีสานร่วมบำเพ็ญประมาณ 40 ท่าน และมีผู้มาสมัครสมาชิกพรรคสัมมาธิปไตยใหม่จำนวน 8 ท่าน จิตอาสาที่มาร่วมบำเพ็ญต่างรู้สึกอบอุ่นที่ได้กลับมาจัดค่ายที่บ้านเกิดของแพทย์วิถีธรรม สวนป่านาบุญ 1 ดอนตาล สถานที่จัดค่ายต้นกำเนิดแห่งแรกของศูนย์เรียนรู้สุขภาพตามแนวเศรษฐกิจพอเพียง ตามหลักการแพทย์วิถีธรรม ซึ่งเป็นค่ายเล็กๆ ที่มีผู้เข้ารับการอบรมจำนวนไม่มาก มาจากภาคอีสานทั้งหมด และมีมาจากเวียงจันทน์ สปป.ลาว 3 ท่าน เกือบ50% เป็นผู้เข้ารับการอบรมครั้งแรก กิจกรรมวิถีชีวิตในค่าย ผู้เข้ารับการอบรมได้ฝึกปฏิบัติการเก็บผักมาทำอาหารรับประทานเอง 3 วัน โดยมีจิตอาสาเป็นผู้แนะนำและพาปฏิบัติ เก็บผักอ่อมแซบบ้าน อ่อมแซบป่า ที่ใบใหญ่มาก นำมาทำลาบดาวดอยและอ่อมแซบป่า เก็บผักก้านตรงมาผัดกับฟักทองญี่ปุ่น ผลผลิตจากสวนสร้างหนึ่ง ผักไชยามาทำไชยากรอบและทำแกงจืด ทำส้มตำปรุงรสด้วยเกลืออย่างเดียว และมีแก้วมังกรไร้สารพิษ ผลผลิตในสวน รับประทานเป็นผลไม้ฤทธิ์เย็น อาจารย์หมอเขียวได้นำจิตอาสาร่วมกันซ่อมโรงสีข้าว เพื่อสีข้าวกล้องและข้าวซ้อมมือมารับประทานเพื่อเพิ่มวิตามินบีรวม ได้รำข้าวมาคั่วสดใหม่ รับประทานสด โดยโรยกับข้าวหุงสุก หรือทำเป็นรำปิ้งกล้วย ช่วยแก้ปัญหาการปวดสะบักและสะโพกได้ดีมาก โดยรับประทานในปริมาณที่เหมาะสม ปรับสมดุลร้อนเย็นของแต่ละท่าน ค่าเฉลี่ยคือ 1 ช้อนชาสำหรับผู้แข็งแรง และผู้ป่วยไม่ควรกินเกิน 1 ช้อนแกงต่อวัน จะเป็นประโยชน์มาก ถ้ากินเกินก็จะเป็นโทษร้อนเกินได้ ผู้เข้ารับการอบรมส่วนใหญ่มีความประทับใจในองค์ความรู้การแพทย์วิถีธรรม เทคนิค 9 ข้อ ได้ฟังธรรมะ ยินดี ไม่สุขไม่ทุกข์ ที่ลึกซึ้งแต่เข้าใจได้ง่าย การรับประทานอาหารปรับสมดุล การกดจุดลมปราณโยคะ ที่นำไปใช้ได้จริงในชีวิตประจำวัน เพื่อสุขภาพที่ดีทั้งใจและกาย มีหนึ่งท่านที่ตั้งใจจะไม่กินเนื้อสัตว์หลังออกจากค่าย และอีกหนึ่งท่านที่จะปรับแก้ไขที่ตัวเองก่อน ทั้งจะนำความรู้นี้ไปบอกต่อผู้อื่นด้วย และมีผู้สนใจจะไปอบรมต่อที่ค่าย ณ ชุมชนราชธานีอโศก ในวันที่ 12 ถึง 16 สิงหาคม 2566 นี้ด้วย ข่าวที่ 2 ค่ายสุขภาพแพทย์วิถีธรรม กสิกรรมไร้สารพิษ เศรษฐกิจพอเพียง ณ สวนป่านาบุญ 3 จังหวัดปทุมธานี
ค่ายสุขภาพ 3 วันที่สวนป่านาบุญ 3 ปทุมธานีคลองหลวงคลอง 3 ตั้งแต่วันที่ 4 ถึง 6 สิงหาคม 2566 โดยมีผู้เข้าร่วมอบรมพักค้างและไปกลับ 53 ท่าน จิตอาสา 34 ท่าน และรับสมัครสมาชิกพรรค 37 ท่าน ทุกวันยามที่ 8 ธรรมะพาพ้นทุกข์จากอาจารย์หมอเขียวบรรยายสด ตั้งแต่ 8 โมงเช้าถึงเที่ยงตลอด 3 วัน วันแรกของการเข้าค่ายแม้ครึ้มฟ้าครึ้มฝน ช่วงบ่ายฝนตกหนัก ก่อนจบโยคะกดจุดลมปราณ หมดกิจกรรมพอดีหลังจากได้รับความรู้เรื่องน้ำสมุนไพร อาหารและการดีท็อกซ์ จากการกลับบ้านด้วยรอยยิ้มสำหรับผู้เข้ารับการอบรมแบบไปกลับ วันที่ 2 ของการเข้าค่าย 5 สิงหาคม หลังจากสวดมนต์ฝึกลมหายใจ เดินเร็วรอบทะเลสาบ กลับมารับประทานข้าวต้มสุขภาพ แล้วฟังธรรมะพาพ้นทุกข์จากอาจารย์หมอเขียว ตั้งแต่ 8 โมงเช้าถึงเที่ยงเช่นเดิม ช่วงบ่ายบรรยายสาธิตปฏิบัติอาหาร กัวซา แช่มือแช่เท้าพอกทา จากบ่ายโมงจนถึง 5 โมงเย็น ผ่อนคลายสบาย ระบายพิษใจพักผ่อนตามอัธยาศัย ในวันที่ 3 เบิกอรุณเช่นเดิมด้วยการเดินเร็วกลับมาเต็มอิ่มกับธรรมะพาพ้นทุกข์ตลอดการช่วงเช้า จากนั้นพักเบรกด้วยอาหารสุขภาพและตลาดอริยะเล็กๆ ตอนเที่ยง จากนั้นช่วงบ่ายเข้ากลุ่มแชร์สภาวะธรรมร้องเพลงถ่ายรูปก่อนจากลา อาจารย์ยังเมตตาตอบคำถามกับผู้เข้าค่ายสุขภาพก่อนแยกย้ายกลับบ้านด้วยรอยยิ้มพร้อมเคล็ดลับการดูแลสุขภาพกายใจอ่านสุขทุกข์ในใจที่แก้ไขได้ทุกโรค ได้สุขโลกุตระกลับบ้านไปอย่างตลอดกาล ไม่อยากไม่ทุกข์ถาวรสุขแท้ยั่งยืน
ข่าวที่ 3 ค่ายสุขภาพแพทย์วิถีธรรมกสิกรรมไร้สารพิษเศรษฐกิจพอเพียง ณ มจร.ดอยสะเก็ด จังหวัดเชียงใหม่ ระหว่างวันที่ 4-6 สิงหาคม 2566 จิตอาสาภาคเหนือ ได้ร่วมกันจัดค่ายสุขภาพแพทย์วิถีธรรมกสิกรรมไร้สารพิษเศรษฐกิจพอเพียง ณ มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย หรือมจร.ตำบลป่าเมี่ยง อำเภอดอยสะเก็ด จังหวัดเชียงใหม่ มีผู้เข้ารับการอบรมลงทะเบียนรวม 21 ท่าน มาแบบพักค้าง 4 ท่าน และแบบไปกลับ 17 ท่าน จิตอาสาร่วมบำเพ็ญจำนวน 22 ท่าน บรรยากาศโดยรอบดีมาก ผู้เข้ารับการอบรมมีความสนใจในการทำอาหารเพื่อสุขภาพ การออกกำลังกาย มาร์ชชิ่ง กดจุดลมปราณโยคะ กายบริหาร การทำกสิกรรมไร้สารพิษ และการปฏิบัติดูแลสุขภาพตามเทคนิค 9 ข้อ ที่ได้เรียนรู้ในค่าย เช่น การพอกหน้าด้วยดินโคลน หรือดินอะคิเฟอร์ การแช่มือแช่เท้าในน้ำสมุนไพรที่ถูกกัน การทำน้ำสมุนไพรรีดเย็นปรับสมดุล การกัวซา และการใช้บททบทวนธรรม ในวันที่ 2 ของค่าย ผู้เข้ารับการอบรมได้ร่วมฟังบรรยายธรรมะจากอาจารย์หมอเขียว ดร.ใจเพชรกล้าจน ผ่านทางออนไลน์ระบบซูม ร่วมกับผู้เข้ารับการอบรมในอีก 3 ค่าย ที่จัดพร้อมกันที่ภาคกลางสวนป่านาบุญ 3 จังหวัดปทุมธานี และที่ภาคใต้จังหวัดสุราษฎร์ธานีและจังหวัดสงขลา ในวันสุดท้ายของค่ายเวลา 8.00 ถึง 11.30 น.จัดกิจกรรมตลาดวิถีธรรมขายของดีราคาถูกซื่อสัตย์มีน้ำใจ โดยพระอาจารย์วิสิทธิ์ ทิตะวิสิทโธ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ด็อกเตอร์ พร้อมนักศึกษาระดับปริญญาเอก สาขาพุทธปรัชญา จำนวน 10 ท่าน มาร่วมกิจกรรมค่าย ได้เรียนรู้และลงปฏิบัติธรรมกสิกรรมแบบนาแปลงเล็ก ขนอินทรีย์วัตถุใส่แปลงนาและดำนา ต่อด้วยกิจกรรมเปิดใจผู้เข้ารับการอบรม มีความประทับใจจากผู้เข้ารับการอบรม ท่านหนึ่งได้เล่าให้ฟังว่า ท่านได้ทำใจในใจให้ไม่กลัวตาย ทำให้อาการป่วยดีขึ้นมาก และยังได้ทดลองทำการสวนล้างลำไส้ใหญ่ หลังจากได้รับการอบรมแล้ว อาการไม่สบายก็ลงเบาสบายขึ้นมาก และอีกท่านหนึ่งบอกว่าไม่เคยมีท่านใดสอนธรรมะและพาปฏิบัติได้แบบนี้มาก่อน เรียนได้ที่นี่ที่นำไปใช้กับชีวิตประจำวันได้จริง จะพาคนอื่นมาเรียนรู้ด้วยในโอกาสต่อๆไป จากนั้นพระอาจารย์วิสิทธิ์ จิตตวิสิทโธ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ด็อกเตอร์ เมตตากล่าวปิดค่ายด้วยความอบอุ่นประทับใจ พบกับค่ายที่มจร.ดอยสะเก็ดครั้งต่อไปในวันที่ 5-9 กันยายน 2566 ค่ะ
เจริญธรรมสำนึกดี มีใจไร้ทุกข์ทุกท่านค่ะ
ทั้งบรรยากาศงานวันแม่แห่งชาตินะคะ แล้วก็บรรยากาศของพี่น้องชาวอโศกที่ร่วมกันทำความดีต่างๆ เพื่อน้อมถวายพระพรนะคะ วันนี้วันแม่แห่งชาติเราก็ได้เห็นว่าพี่น้องเรานั้นมีความสุขมากกับการที่จะเป็นผู้ให้ผู้แบ่งปัน รวมถึงไม่ลืมที่จะน้อมรำลึกถึงหลวงปู่สมณโพธิรักษ์ที่ท่านเป็นแม่ผู้ให้กำเนิดทางจิตวิญญาณโลกุตระแก่พี่น้องชาวอโศก ให้ลูกหลานได้อยู่ได้อาศัยและทำความดีได้ในวันนี้ค่ะ ลูกปุณพูดตามคุณแม่นะคะ วันแม่
แม่
แห่งชาติ
แห่งชาติ
อย่าลืม
อย่าลืม
ทำความด
ขอีทำดี
กันนะคะ
กันนะคะ
อย่าลืม
อย่าลืม
บอกรัก
บอกรัก
คุณแม
คุณแม่
่ ด้วยค่ะ
ด้วยนะคะ
คุณรักใครคะ
คุณรักแม่
เหรอคะ <laughs> โอเคค่ะ วันนี้ลาไปก่อนนะคะ ทีมงานบอกเล่าข่าวอโศกจากทั่วประเทศขอลาไปก่อน เจริญธรรมสำนึกดีค่ะ ลูกปุณบ๊ายบาย